สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าห้าศูนย์นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับนี่นะครับ สามร้อยบาททุกรายการนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ คนค้นพระนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับเนี่ยครับเนื้อหาเก่านะครับ เก่านะครับเนี่ยครับ ฐานคมนะครับเนี่ยครับมี ขีดคมติดชัดนะครับนี่ครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับเป็นสภาพใช้ศึกเลยนะครับ หมายเลขสามครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับพ่อท่านคล้ายนะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับ ขนาดหน้าประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้นะครับ มีดอกโค้ดนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเก่านะหมายเลขห้านะครับ นี่คล้ายๆว่านยานะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น พระลีลาสองหน้านะครับหลวงพ่อโบ้ยนะครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ลีลาหล่อโบราณหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระลีลาเนื้อดินนะครับ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ สภาพหิ้งนะครับต่อโค้ดนะครับ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดนะครับต่อโค้ดนะครับ นี่นะครับ พ่อสุดวัดกาหลงนะครับ หมายเลขเก้าครับเหรียญหลวงพ่อสุดเหมือนกันนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นปีสองหนึ่งธนาคารศรีนครนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับพิมพ์สีมานะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเนื้อทองผสมนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นซุ้มโกหลวงพ่อหนุ่งวัดคลองมะดันนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองครับเป็น หลวงพ่อปานสภาพใช้นะครับเป็นพิมพ์ขีไก่นะครับ เป็นสภาพใช้นะครับ สิบสามนะครับเป็นหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่หนุมานนะครับ สิบสี่นะครับเป็นพระผงกระดูกผีนะครับวัดโพนะครับ เป็นพิมพ์ปิดตานะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็น พระผงนะพายคู่หลวงปู่ทิมนะครับ ออกเขียวๆนะครับ มีทาบอลนะครับ พายคู่นะครับหลวงปู่ทิมนะครับ ละหารไร่นะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็น เหรียญพระอาจารย์ทองวัดดอนสะท้อนนะครับ สองพันห้าร้อยแปดนะครับ มีเส้นวิ่งนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ ทองผสมนะครับ สิบแปดเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ สิบเก้านะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ยี่สิบนะเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมปีสองหกนะครับ เป็นหนุมานนะครับ เปื้อนๆนะครับอันนี้นะครับ ยี่สิบสองก็เป็นเหมือนกันนะครับหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมปีสองหกนะครับ หลังหนุมานนะครับ ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมปีสองเก้านะครับ นี่ครับหลังเป็นหนุมานนะครับปีสองเก้าสภาพสวยนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระ วัดอนงนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ ยี่สิบห้านะเป็นพระชัยหลังช้างนะครับ ชัยหลังช้างนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นซุ้มกอนะครับซุ้มกอเนื้อดินนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับเป็นขุดสะหลวงปู่เผือกนะครับ ขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดครับวัดปราสาทนะครับเนี่ย พิมพ์ใหญ่นะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่นะครับ สามสิบนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ผานเนื้อตะกั่วนะครับต่อโค้ดนะครับ มีหมายเลขนะครับหลวงปู่ผานนะครับ สายกรรมฐานนะครับสนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ